ปิดท้ายวันนี้เราไปติดตามปัญหาเรื่องของวัคซีนสำหรับนักเรียนนะครับปรากฏว่ามี 13 โรงเรียนตอนนี้ที่มีการเลื่อนนัดหมายการฉีดวัคซีนออกไปเพราะว่าไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีนครับ ล่าสุดมีหนังสือจากโรงพยาบาลบางประกอบ 9 International นะครับลงนามโดยรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งหนังสือไปถึงโรงเรียน 13 แห่งเพื่อขอเลื่อนการฉีดวัคซีนให้กับเด็กๆนะครับโดยไม่มีกำหนดด้วยเหตุผลว่าเมื่อวานนี้ 13:30 น.ได้รับแจ้งจากสำนักอนามัยว่าขอเลื่อนการส่งวัคซีนไฟเซอร์ให้กับทางโรงพยาบาลโดยไม่มีกำหนดหากวัคซีนมาถึงจะจัดสรรให้กับโรงพยาบาลนำไปฉีดให้กับนักเรียนทันที ซึ่ง 13 โรงเรียนนี้ก็อยู่ทางกรุงเทพฝั่งธนบุรีนะครับก็มีจำนวนนักเรียนเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็แน่นอนว่ากลายเป็นความกังวลใจของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองครับรวมไปถึงคุณครูด้วยแล้วก็ตั้งคำถามว่าถ้าหากว่าต้องการจะเดินหน้าฉีดวัคซีนเพื่อให้ทันการเปิดเทอมเนี่ยแล้วแบบนี้จะทันไหมแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นกับนักเรียนมาเมื่อมาเรียนออนไซต์กันแล้วเนี่ยใครจะรับผิดชอบนะฮะ ขยับไปดูที่นนทบุรีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีการระดมฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนกว่า 250 โรงเรียนในจังหวัดนนทบุรีครับรวมแล้วเนี่ย 80,000 คนที่ Impact เมืองทองธานีนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่านักเรียนบางคนก็กลัวเข็มครับวันนี้เจ้าหน้าที่ต้องทำหน้าที่แทนผู้ปกครองคอยปลอบเด็กๆไปด้วยครับ
ส่วนมากจะกลัวเกรงอย่างเงี้ยค่ะบางเด็กบางคนกลัวเข็มจริงๆค่ะถ้าเราได้ไปพูดคุยกับเขาปลอบเขา กอดเขาอย่างเงี้ยก็น่าจะช่วยได้ส่วนหนึ่ง
ขณะที่นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีท่านบอกว่าถ้ามีการกระจายฉีดตามโรงเรียนเนี่ยบุคลากรจะไม่เพียงพอครับแล้วก็จะฉีดได้วันหนึ่งเนี่ยไม่มากนักนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าจะต้องฉีดถึง2เข็มอาจจะใช้เวลาเกือบ2เดือนครับก็เลยต้องมีการบริหารจัดการแบบนี้ครับมาฉีดในจุดเดียวที่ Impact เมืองทองธานีโดยนนทบุรีเนี่ยมีนักเรียนแจ้งความประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนนะครับรวมกันอยู่ที่ 68,000 คนแล้วก็แบ่งการฉีดที่ Impact เมืองทองเนี่ยออกเป็น3วันวันละ 20,000 ถึง 25,000 คนนะครับ